มาฟังเสียงฝนกันค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์นะคะ นี่ค่ะ ยังหนักเลยค่ะ สาดด้วย นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสียงฝนนะคะ วันอาทิตย์นะคะ ทุกคน เทมาอย่างหนักนะคะ นะคะ มาฟังเสียงฝนกัน เสียงฝนตก เสียงฟ้าร้องนะคะ นี่ นี่ ยังหนักเลยนะคะ โอ้ มีรถวิ่งผ่านด้วย เอา นี่ ฟ้ามาเรื่อยๆค่ะทุกคน มาฟังเสียงฝนกันเด้อ นะคะ มาแล้วเสียงฟ้า วันนี้มีทั้งฝนทั้งฟ้านะคะ ลมก็เพิ่งนิ่งไปค่ะ เสียงจริง ไม่มี stand-in นะคะทุกคน นี่เสียงจริงเลยค่ะนะคะ เสียงฝนตกนะคะ เสียงฟ้าร้องนะคะ เสียงจริงค่ะ ขาวโพลนเลยเนาะ เห็นไหม นี่นะคะ นี่ค่ะ เสียงฝนนะคะ สาดเข้ามาข้างในเลยค่ะทุกคนนี่ ตอนนี้ลมเงียบแล้วค่ะ มีแต่เสียงฝนนะคะ แล้วก็เสียงฟ้านะคะ เสียงฟ้าก็มาเป็นระยะระยะนะคะ เสียงจริงนะ เสียงฝนตกนี่ค่ะ นะคะ ขาวโพลนหมดเลย ดู นี่นะ นี่ค่ะ ฟ้านองน้ำ เสียงฝนนุ่งขาวโพลนหมด นี่ค่ะ นะ ฟังเสียงฝนกันเด้อทุกคนเด้อ ใครชอบเสียงฝนนะจ๊ะ คุณน่ะมาละ มาละเสียงฟ้า ถอยหลังถอยหลังนะคะทุกคน <laughs> ถอยหลังอ่ะต้องถอยหลัง นะโอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย นะโอ้โห แสงมาแสงมา นี่ค่ะเสียงฝนนะคะ ฟังเสียงฝนกัน แล้วก็ เสียงฟ้าเนาะ เมื่อกี้ฟ้าดังมากเลยพอแหม่มขึ้นกล้องมา เสียงฟ้าไม่มีเลยอะแปลกอะทุกคน นี่ นะคะ อ้อแม่ มาละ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  เสียงฟ้ามาละ เมื่อกี้ดังมากตอนนี้ยังเบาๆ มาละเสียงฟ้า ลมก็มา ฟ้าก็มา อันนี้ให้ฟังเสียงฟ้าเสียงฝนกันนะคะทุกคน นะคะคนที่ชอบเสียงฟ้าเสียงฝนนะคะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะเสียงฟ้าเสียงฝนนะคะเสียงลมด้วย ลมก็มานะคะวันนี้มาครบนะจ๊ะ นี่ค่ะ นะคะ เฮ้ย <laughs> เย็น ลมพัดมาทีเย็นทุกทีเลย <laughs> ลมพัดมาเย็นค่ะทุกคน เอาฟ้ามา เสียงฟ้ามา <laughs> พยายามจะให้ได้ยินแต่เสียงฟ้าเสียงฝนนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ กดกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการทำคลิปต่อไปนะคะ เนาะ ฟ้าเบาค่ะ ฟ้าเบาละตอนนี้ก็ฟังเสียงฝนกันค่ะ ดังมาก ฟ้าดังมากค่ะ โอเคค่ะ ได้ฟังเสียงฟ้าเสียงฝนกันนะคะทุกคนนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ อย่าลืมกด Subscribe ค่ะ บ๊ายบาย